Navy มาเก็บไข่ มาเอามาด้วยใช่เอาตะกร้ามาด้วยลูกมา โอ้
อืม
ใช่ตรงนั้นเหรอลูก เราเก็บไข่ทุกวันเลย
อุ้ย
ไหน
ด้วย
จริงด้วยรู้มีกี่ฟอง
ป๊าป้า
มีสองฟอง <laughs> อันนับ อันหนึ่ง วางไว้ตรงนี้ลูกมา เก็บเอาเลยลูก วางเบาๆนะคะสอง สองฟอง เฮ้ย เอาเลยลูกหยิบเอา
เฮ้ย นี่ไง
อ๋ออันนั้นยังเก็บไม่หมดเลยจะมาอันนี้ละ
ไหน
เออ มันมีกี่ฟอง วางค่อยๆวางลูกอ่ะ
ไหน
โอเค
โอ้ย
โอ้ย
ไหน
เหนื่อย
ไหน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  ไหนไหน ไหนไหน
สี่
ไหน
เอาวางลงเลยลูกวางทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องแกะเอาก็ได้
นี่เหรอ
ใช่วางเลย
นี่เหรอ
โอ้อย่าดึงอย่าดึง <laughs> อย่าบิ สี่ฟอง ห้าฟอง หกฟอง พอเจ็ดฟองโอ้โหอนุนอนุนอนุน อนุนลังนุนนี่นี่ลังในนี้ลูก แปดฟอง อันนี้มีเจ็ดอันนั้นพอเอาไว้หนึ่งเก้าฟองมาลง สิบฟอง เก่งมากลูก มาอีกหมดยัง โอ้โห สิบเอ็ดฟองหมดแล้วเลยลูกอุ้ยแตกโอ้โห โอ้โห หมดยังลูก หมดแล้ว โอ้โหเก่ง พอ เฮ้ย พอแล้วหมดแล้ว
นี่
เอาเหรอเอาอีก
เร็ว
อ่ะ วันนี้เราได้กี่ฟอง
แล
เดี๋ยวเดี๋ยว้พ่อนับก่อน
ว
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้โหวันนี้ได้สิบสามฟอง อ่ะดูดิ
อุ้ย
โอ้หนักเอาไปโชว์แม่แม่ดิป่ะ โอ้มาละ
อะไรไก่
ไปลูกไป ไปบ๊ายบาย
อะไรไก่ อะไร
บ๊ายบาย
อะไรก็
บ๊ายบายพ่อบ๊ายบาย